ไม่น่าถามเลยอ่ะ
ดารณีน้อง ด้วยบัดนี้พระองค์ท่านศรีนุโล ได้ให้มูลธาพร้อมด้วยทหารมาตามข้าพเจ้าถึงเรือนหอ คงต้องมีเรื่องสำคัญเป็นแน่ ข้าต้องไปก่อน ข้าจะรีบกลับมาหาเจ้านะดารณี ข้าไปก่อน
ค่ะ พี่สุริยา ข้าดารณีจะรออยู่บ้าน
ข้าจะรีบมาดารณี
รีบกลับนะคะ
สุริยา ที่ข้าให้ทหารไปตามเจ้านั้น เพราะบัดเดี๋ยวนี้ สารวิน ตีด่านหลวงพระบางแตกแล้ว
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้มีราชทูต จากสารวิน ขอขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะ
อ้าว ท่านมูลธา ท่านขุนพลสายัน จำกันได้ไหมเล่า ประมือกันคราวที่แล้ว เคี้ยวหมากยังไม่ทันแหลก ก็วิ่ง4 คูณ 100 เมตรซะแล้ว นี่ถ้าไปแข่งโอลิมปิกนะ มีหวังได้เหรียญทองกลับมาแน่
ไอ้อัศมือ
ช้าก่อน มูลธา
เอาเถิดไว้ค่อยประมือกันคราวหน้าก่อนแล้วกัน ข้าอัศมา ขอทำความคารวะองค์ศรีนุโลแห่งโยนกนคร ด้วยเพลานี้ พระองค์คงตระหนักดีแล้ว ว่าสารวินนคร ได้ยึดบ้านดานศรีพระบางเอาไว้เขาได้ และเป็นพระราชสาวนี ของพระแม่เจ้าสุรัสวดี ให้พระองค์ท่าน เซ็นลายพระหัตถ์บนแผ่นทอง เพื่อมอบบ้านดานศรีพระบาง ให้เป็นเอกสิทธิ์ของสารวินนคร ให้ก็ดี ถ้าไม่ให้ สงครามเกิด
บังอาจ สุริยาสายัน จับมันอยู่นี่
เฮ้ย หยุดด้วย ทำอะไร
จับมัน
หยุดด้วย
เย็นก่อนนะเพคะ
ปล่อยกู
องค์จอมรัก อัคราช ขอใช้มาตรการ
ปล่อยกูนะเว้ย
ทั้งสุริยา สายัน ใช้มาตรฐาน ความเก่ง
ความกล้า ล้นปรีรัศมีต้องเปล่ง นี่มึง
หยุดนะเว้ย
นั้นเก่งแต่ปาก เดี๋ยวจะเป็นเสือ ลำบาก ถอยหรือเจ้าอยาก จะแบ่ง
เจ้ามูและเธอ กล้าหาญ จะวิสามัน ฆาตกรรม เพราะคำพูด มึงสุดต่ำมันมีแต่ความ ข่มเหง
กล่าวขอเป็นดวง มโน
จะทำอะไรวะ
ของสินุโล
อย่านะเว้ย
โยนก จะขอกำจัด ไอสัตว์บก สัญชาตินรก อวดเก่ง ข้าขอเป็นร่วง ของชาติ ด้วยองค์พระศาสกษัตริย์ ถูกศัตรู รอบกัด จะปราบ
จะทำอะไรวะ
ไอสัตว์ ตัวเก่ง
อย่านะมึง
ถึงมึงเป็นหมา มหาโหด
แต่กู เป็นโคตร คนแห่ง
จะทำอะไรวะอย่านะเว้ย
จะฟัน
อย่า หยุดนะเว้ย หยุด
โอ้ย โอ้ย
กูอัศมา ฆ่าเสือ ต้องกลายเป็นเหยื่อ ยังสด ต้องถูกบังคับ จับกด เพราะกูมันหมด ความเก่ง ถ้าเลือดของกู เพียงหยด พวกมึงคงหมด ที่อยู่ ไม่มองเงาตัว หัวหู พวกมึงไม่
ดู โง่เฮง นี่เสือกำลัง จะหลับ แต่พวกมึงกลับ ทำลาย จะกลับมาอวด ลวดลาย แล้วเอาความตายเข้ามาเล่ง กูจะกลับมาอีก แล้วฉีกอก พวกสัตว์ นรก ยังเอง
กูจะรอมึง
ได้เห็นดีกันแน่สีดูโลก
สุริยาและสายัน
พระเจ้าค่ะ
มูลธา เตรียมตัวให้พร้อม ศึกสงครามนี้เกิดขึ้นแน่ ขอให้มีชัยชนะเถิด
ไอ้ น้อมคำนับ รับบัญชา พระพ่อหลวง ทั้งที่ใจ แสนห่วงดวงใจ พี่ แม่จอมควัน ภรรยา ดารณี แม่เมียดีพี่ต้องไป ในสงคราม ขอเวลา สั่งเสียง เมียเสียก่อน แม่ยอดชูคู่นอน ร่อนคงช้ำ ต้องทำหน้าที่สามีที่ต้องทำตามคำสั่งของผู้นำสินุโล
คู่ รัก ก็เหมือนหลัก ผลสำฤทธิ์ คู่ชีวิต คู่สมรส ปรากฏ โก คู่นิรันดร์คือความรัก จากเหมือนโลก สาตราวุธใด ก็ใครโต แม่ศาสตราง กราบลาพระองค์ท่าน มัน มิตร ให้คมมีด มาประหาร หาพระอัน พระ ของ แต่เพียง นงคราน แม่ม่านฟาง เป็นภรรยาได้ห่วงใยใคร ไปเยือน
พักผ่อนบ้างนะทั้งสายัน เดี๋ยวจะไม่มีแรง
ด้วยยามนี้ ขุนพลสุริยา ได้ขึ้นเฝ้าองค์พระเหนือหัว ดูหน้าตาไม่ค่อยสบายเลย เหมือนประหนึ่งว่าเขาจะรู้ว่ากำลังจะจากเราไป ข้าหวั่นใจเหลือเกิน ถ้าพี่สุริยาต้องจากไปแล้ว ดารณีจะอยู่อย่างไร
ดารณีเจ้า ข้าได้ยินว่าเจ้า พูดว่า เกรงว่าข้าพเจ้าขุนพลสุริยาจะจากไป เจ้าฟังข้านะดารณี สิ่งที่จะพัดพากเราสองคนจากกันได้ นั่นก็คือความตายเท่านั้น แต่ด้วยยามนี้ ราชภัยติดแผ่นดิน นางพญาสารวิน พร้อมด้วยขุนพลปวิระ เคลื่อนพล ตีหลวงพระบางแตก พี่ท่านของข้าพเจ้าสายัน ก็ต้องพ่ายทัพด้วย ข้าเป็นชาย หรือจะนิ่งดูดายได้ ผิดวิสัยทัศน์ ของชายชาติทหารเยี่ยงข้าพเจ้าขุนพลสุริยา ดังคำพ่อหลวงได้ตรัสเอาไว้ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ข้ามาบอกรักบอกรา สู่ชัยสมรภูมิ เสร็จศึกคราใด ข้าจะกลับมาเยือนถึงเรือนหอ
พี่สุริยา การทำศึกครั้งนี้ ข้าพเจ้ามิห่วงท่านเลย ข้าพเจ้ารู้ ว่าท่านเป็นขุนพลที่หาใครสู้มิได้ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าดารณีหวั่นใจ คือถ้าพี่สุริยา ไปถึงเมืองสารวิน จะได้เจอกับพระองค์หญิง นางทั้งมีเสน่ห์ ทั้งมีความเก่งกล้า ข้าพเจ้ากลัวใจผัวเหลือเกิน สัญญาต่อข้าพเจ้าได้หรือไม่
เจ้าฟังข้านะดารณี หญิงที่ข้ารักรองมาจากแม่ นั่นก็คือเจ้าดารณี ข้าให้สัญญา ก่อนเอ่ยคำ อำลาง บรรยาย ภาษา ความรัก มันถูกสอน เสียปัก หัวใจ กะอัก อ่อนเปลีย เมื่อวาน ยังหวานสวัสด กลับต้อง มาขาดเร็ว ไว ก่อนจากลาง อะไร ทั้งสวงใน ละเหีย พี่อยากฝากแขนแทนเจ้าของ เอาไว้ ให้น้องเคล้าเคลียง
ช่างหวานล้ำคำลา เสมือนน้ำตาจะไหล สุดหักห้ามความอะไร เสมือนหัวใจ หล่นเลีย เสมือน น้ำตา จะร่วง เสมือนดังสวง จะแหลก เคยห้ามใจ ไว้แต่แรก กลัวพี่ไปแจก เฉลี่ย อย่าเอาหัวใจ ของสินุโร ไปให้ สัตว์งอมันเลี้ยง
โอ้แสนเอ๋ย แสนอ่อน อย่าแสนงอน เกินงาม พี่ทำเพื่อชาติมาตุคาม ไม่ให้ ใครข้าม ใครเขี่ย ถ้าใคร จะข้าม จะเขี่ย ขอ ถามใจเมียงที่คอย
ขอถามใจพี่ สักหน่อย จะมีเมียน้อย ไหมเนี่ย
ข้าไม่มีแน่
อย่าเป็นนักรบ คบชู้ อย่าเป็นศัตรูขายชาติ
เพื่อตายเบื้อง ยุคนละบาท จะขอ เป็นทาสเรือนเบีย
คนนอนก็ถึง คนนี้ก็ถือ
ข้ามีเพียงเจ้าดารณี
กลัวจะไม่เหลือครบถ้วน
ถ้าเพื่อประโยชน์บางส่วน อย่างน้อยสมควร จะเสี่ยง อย่างน้อยก็เหลือ แค่ปลายจมูก เอาไว้ มาถูก แก้มเมียง
บัดเดี๋ยวนี้ รอเพียงข่าวศึกจากท่านอาปวิระ
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
หวังว่าข้าพเจ้าจะ
พ่อแม่เจ้าตัดปุ๊บท่านแม่ทัพก็มาถึงปั๊บเลยเพคะ
การศึกเป็นอย่างไรบ้างท่านอาปวิระ
พ่อแม่เจ้าสุรัตน์วดี ขณะนี้ ทัพเรา แพ้ต่อไอ้ขุนธมสุริยาแล้วพะยะค่ะ
พ่อแม่เจ้าเพคะ
พ่ายแพ้ นี่สารวินถึงคราววิบัติ แผ่นดินของข้า ประชาชนของข้า นี่เมื่อเราไม่มีทางเลือก จงฟังข้า ให้ทหารทุกคน เร่งลดธงแผ่นสารวินลง และมีคำสั่งให้ประชาชนทุกคนในแผ่นดินสารวินนุ่งขาวห่มขาว เตรียมการต้อนรับยอดขุนพลแห่งแผ่นดินโยนก และนี่คือคำสั่งของเราสุรสวดี ให้ท่านอาปวิระ เร่งนำพาน เข้าคอเข้ามาต่อขุนพลสุริยา และเชิญขุนพลสุริยา เข้าสู่แผ่นดินสารวินบัดเดี๋ยวนี้
พ่อแม่เจ้า
พระแม่เจ้า
พ่อแม่เจ้าเพคะ ทำไมเราต้องยอมเขาด้วยล่ะเพคะพ่อแม่เจ้า
ท่านพ่อทวงสิขอรับท่านพ่อ
พ่อแม่เจ้าเป็นยอดหญิงผู้ยิ่งใหญ่นะเพคะ พ่อแม่เจ้าเพคะ คิดดีแล้วเหรอเพคะพ่อแม่เจ้า
นั่งก้มหน้า น้ำตาหยด ป่าวิลัง เหมือนหมด ศักดิ์ศรี ฟังนางกษัตริย์สุรัตน์วดี เหมือนเราไม่มีคุณค่า เขาสั่งให้สู้ ก็ต้องสู้ เขาสั่งกู ก็ต้องไป เขาสั่งให้ตาย ก็ต้องตาย หมดแล้วสิ่งร้ายหนักลา ต้องกลายเป็นสิ่ง ทิ้งตัว ไปก้มหัวขมัง พระแม่เจ้า
จงเร่งทำตามคำสั่งเราบัดเดี๋ยวนี้คุณพลปาวิระ
คิดดีหรือพุทธเจ้าค่ะพระแม่เจ้า
พระแม่เจ้าลองคิดดูอีกสักครั้งนะเพคะ ทำไมเราต้องยอมเขาด้วยล่ะเพคะพระแม่เจ้า
ฟังวาจาเถิดปาวิรัง เรายอม สละทุกอย่าง ท่านควร กระทำตามสั่ง จงหยุดสร้างปัญหา รู้ทั้งรู้ ว่าสู้ไม่ได้ ก็ควร จะใช้สมอง สุรัตน์สวัสดี มีแผนสอง ท่านจะ ได้มองข้ามค่า ฟัง ดำริ เร่งปฏิบัติ ท่านจะ ได้ขัด บัญชา
พระแม่เจ้า
แผ่นดินสารวินจะต้องสิ้นชีวิต ด้วยความร้อนของพิษธนู ที่ยิงเผาป่าไม้ลวกแห้ง
นั่นใครมูรธา
ขุนพลปาวีระ ผู้ที่เคยเป็นใหญ่ในสนามรบ มือหนึ่งถือดาบ อีกมือหนึ่งกำทวน ยืนเหยียบย่ำอยู่บนกองภูเขากระดูก ในทะเลเลือด มองดูน้ำตาและความตาย โดยไม่หวั่น